มากกว่าการส่งต่อบ้านที่ปลอดภัย คือการส่งต่อโลกที่น่าอยู่ GPVC นวัตกรรม PVC ไร้สารอันตราย เพื่อโลกเพื่อครอบครัว ถูกพัฒนาขึ้นด้วยการคัดสรรวัตถุดิบและผลิตจากโรงงาน Green Industry ระดับ สาม ทุกกระบวนการผลิตสินค้าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ได้รับการรับรองการผลิตมาตรฐานสากลจาก RoHS REACH ISO หนึ่งสี่พันหนึ่ง มั่นใจได้ว่าจระเข้คิ้วกรีน ไร้สารตะกั่ว แคดเมียม และโลหะหนักอันตรายมากกว่า ยี่สิบ ชนิด มีเทคโนโลยียับยั้งเชื้อราและแบคทีเรีย ยืดหยุ่น ทนทาน ใช้งานยาวนานกว่า สิบ ปี สีไม่หลุดลอก ใช้ปิดขอบมุมกระเบื้อง ให้สวยทั้งภายในและภายนอก ส่งต่อทางเลือกเพื่อสุขภาพ และความยั่งยืนของธรรมชาติ อยู่ในมือคุณ เราอยู่ได้ โลกอยู่ดี สังคมมีความสุข เลือกเพื่อโลกเพื่อครอบครัว หาซื้อได้แล้วที่ Home Pro